สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการน้ำไม่ชินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับ ตอนนี้เราจะมาสอนการปลดแบนนะครับ ปลดแบนไอ้จำพวกหมุนเสาไม่ได้ ไอ้พวกจับโปเกมอนหลุดแล้วตลอดนะครับสำหรับใครที่มุดไปมุดมาครับ คือว่าไปว่ามานั่นแหละ หรือเดินเร็วแล้วเกิดโดนแบนนะครับ มันจะโดนนานสุดประมาณ 4 ชั่วโมงใช่ไหม โดนนานสุด 4 ชั่วโมง แต่เราไม่ต้องรอถึง 4 ชั่วโมงครับ เราปลดและเล่นต่อได้เลยครับ อย่างเช่นเราบอทไว้เนาะ แล้วเรากลับมาที่ไทยอ่ะ มันจะโดนแบน 4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราก็ใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการปลดแบนได้เลยนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ QuickSpin นะครับ V1.3 นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวอัปโหลดให้เนาะ ก็เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกเลยเนาะ สมมุติโหลดมาแล้วใช่ไหม แตกไฟล์ปั๊บ เข้ามานะครับ ปุ๊บ ไอ้พวกนี้นะครับ อย่างหนึ่งนะครับ เข้าไปนี่ครับ ดูเขา user เนาะ เข้าไปครับ สำหรับใครที่เป็น Windows 7 ก็จะเป็น Open with เนาะ แล้วก็ Notepad แต่สมมุติใครที่เป็นไอ้พวกจำพวก Windows 8 9 มันจะเป็น Edit ใช่ไหม กด Edit เลยนะครับ ผมเป็น Windows 7 ก็เข้า Notepad เนาะ Open with Notepad แล้วมาดูนะครับ ก่อนอื่นก็คือ นี่ครับ ดูตั้งแต่หัวข้อตรงนี้ขึ้นไปครับ รูปนี้ครับ ID ของเราเป็นอะไรครับ มันจะมีคำว่า Google เนาะ ตอนแรกของผมเป็น PTC นะครับ ของใครเป็น Google ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ ผมเป็น Pokemon Trainer ครับนะครับ PTC อ่ะ ต่อมาครับ Latitude ครับ ให้ใส่ที่อยู่ปัจจุบันของเรานะครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรโกหกมันไม่ต้องกลัวมันหรอกครับ ใส่ปัจจุบันก็เข้า Google หาจาก Google Map นะครับ ใครที่รู้แล้วก็จัดการเลยนะครับ นี่ผมสอนสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้าของเราเนาะ เห็นปะ ไม่เด้งเลย นี่ครับ ตำแหน่งของฉัน ตำแหน่งคุณอัปเดตกดไปครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เล็งเมาส์แม่นๆครับ กดกลางมาเลยครับ ปั๊บ กดตัวเลขครับ เข้าไป ซูมเข้าไปนะครับ ไม่แม่นเลยนะ กดตรงนี้ แล้วก็ย้ายไป ตรงนี้ครับ ก๊อปไปครับ ละติจูด เลขกองข้างหน้าครับ อะไรวะ อันนี้ 18 ลองละติจูดครับ ALT ครับเหมือนเดิมครับที่เราเคยทำข้อ 10 เหมือนเดิมรูปเดิมเนาะ นะครับ มันจะเป็น 2 ชุดนะครับ ต่อมาเป็น PTC Password กับ Username กับ Google ครับ ของใครเป็นอันไหนก็เลือกใส่ได้เลยนะครับ ของผมเป็น PTC ใครเป็น Google ก็ใส่ข้างล่างนะครับ อันนี้แต่ PTC ใส่ Password ก่อนนะครับ PW ก็ Password Username ใครเป็น Google ก็ใส่ @gmail ด้วยนะครับ ไม่ใช่ได้ใส่ @เปล่าๆแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ก็เซฟครับ เซฟอีกรอบอ่ะ กัน เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาดูโปรแกรมต่อแล้วเนาะ เซฟแล้วเนาะ เข้าโปรแกรมนะครับ เหมือนเดิมครับ มันจะถามว่า ให้อธิบายอะไรไหม เราก็ไม่อธิบายเนาะ no เนาะ n อันนี้นะครับ ตาม ID เหมือนเดิมครับ หัวข้ออะไร Google PTC ให้กดเลขข้างบนนะครับ ไม่ได้กดเลขตรงนำล็อกขวามือแป้นนะครับ ผม PTC กดเลข2เนาะ Latitude ครับ เหมือนเดิมครับ เอา Latitude อันนี้เป็น ข้อย้ำนะครับว่า Latitude กับ Longitude ให้ใส่เหมือนไอที่ user ที่ Notepad เมื่อกี้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้เลยนะครับ ต้องใส่ให้ตรงกันครับ Longitude ALT เหมือนเดิมครับ 10 ครับ พิมพ์ไป 10 ID ครับ ID ก็ใส่ตรงเดียวกันนะครับ confirm นะครับ มันหาเหมือนเดิม ก็ confirm ไป เพราะว่าถูกแล้ว นี่ครับ unbanning started นะครับ ก็กำลังทำการนะครับ สำหรับตัวนี้ของผม ตัวนี้ไม่ได้โดนแบนนะครับ มันไม่ได้หมุนเสาอะไรไม่ได้แล้วครับ แต่ผมมาทำให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ โปรแกรมเนี้ย ถ้าเกิดสำหรับใครที่โดนแบนจริงๆนะครับ มันจะเป็นหน้านี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วมันจะเป็นเลขตัวหนังสือสีเทาๆครับ ออกมาครับ1ผลรอ1ถึง50ครับ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จนถึง50ครับ แล้วมันก็จะให้รออะไรไม่รู้ไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วมันจะมีให้กด please any อะไรไม่รู้ to exit นี่แหละ กดปุ่มไหนก็ได้เพื่อออกครับ เรากด enter มันก็จะออกให้ นั่นก็คือปลดแบนเรียบร้อยนะครับ ปลดแบนพื้นฐานนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ได้โดนแบนก็จะช้าหน่อยเนาะ ก็มาทำให้ดู ถ้าไม่ได้มาโดนแบนมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ช้าจังวะ ไม่ได้โดนแบนนะครับ เนี่ย สีเขียวเนี่ย press any key to exit นะครับ กดปุ่มไหนก็ได้เพื่อออก ถ้ามีคำสั่งนี้ก็กด enter ไปครับ ปุ๊บ เดี๋ยว enter ครับ พับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถปลดแบนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ โปรเดี๋ยวจะอัปเดตมาตลอดนะครับ แต่จะเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าคลิปหน้าของผมนี่จะสอนการบอทครับเวอร์ชัน2นะครับ เป็นการบอทที่แบบโอ้สุดยอดเลยได้เยอะด้วย แล้วก็ มันเจ๋งเจ๋งจริงๆครับ เจ๋งกว่าตัวแรกมาก ยังไงก็ Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปของเรานะครับ ยังไงก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ